สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ burst ของน้องม็อกนุ่มฟูนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมโชคดีมากนะครับที่ตัดสินใจกดเพิ่มอีก ห้าพัน เพชรนะครับแล้วก็ได้รับอาวุธ burst มานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดู คลิปเปิดตู้กาชาเนี่ย ผมจะกดเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยเขียวนะครับเท่ากับว่า ตู้น้องม็อกนะครับผมจบอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเขียวนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วก็คิดถูกมากๆที่กดเพิ่มสักหนึ่งครั้งนะฮะ ตอนที่กดเนี่ยก็เห็นมันโหลด อ่าโหลด connecting อยู่สักแป๊บหนึ่งนะฮะก็นึกในใจแล้วว่า burst ต้องมาแล้วนะอย่างเงี้ยแล้วก็เฮเลยนะครับก็ไม่ได้คิดว่าจะได้นะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัวน้องม็อกเนี่ยไม่มี costume นะครับ แล้วก็เรามาเริ่มกันที่เกาะลูเฟเนียหรือว่าเกาะฟ้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับเกาะฟ้าของน้องม็อกนะครับเป็นเกราะสาย sup นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ limit break อาวุธ เอฟ อาร์ แล้วแล้วก็มีอาวุธ burst เขียวแล้วนะครับผมก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีอาวุธ burst เขียวเนี่ยแต่ว่า limit break แค่อาวุธ เอฟ อาร์ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับว่าจะใส่แค่เกราะลูเฟเนียอย่างเดียวหรือว่าจะทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าใส่แค่เกราะลูเฟเนียหรือแค่เอาหนังสือมายัดให้กับเกราะลูเฟเนียแค่หนึ่งขั้นเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอาวุธ burst เขียวนะครับ ต่อมาเป็น type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของน้องม็อกเนี่ยเป็นกายภาพระยะไกลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็การโจมตี skill หนึ่งมีธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ตัว skill สองก็มีธาตุน้ำเช่นกันนะครับส่วน skill อ่า อี เอ็กซ์ นะครับก็มีธาตุน้ำเช่นกันนะครับ ส่วน skill แอล ดี ก็มีธาตุน้ำเหมือนเดิมนะครับ ยกเว้น skill เอฟ อาร์ นะครับที่เป็นการโจมตีแบบไม่มีธาตุนะครับ แล้วก็ skill burst นะครับก็เป็นการโจมตีแบบไม่มีธาตุนะครับแต่ว่าตัวน้องม็อกเนี่ยมี buff ธาตุน้ำให้ตัวเองนะครับนั่นหมายความว่าทุก skill ก็โจมตีเป็นธาตุน้ำเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเรามาดู sphere แนะนำนะครับสำหรับ sphere แนะนำเนี่ย สำหรับน้องม็อกนะครับ เราจะเน้นที่เพิ่มค่า Max Brave เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างลูก C เนี่ยผมจะใส่ root นะครับที่เพิ่มค่า Max Brave นะครับแล้วก็ลูก D ผมใส่ของตัวน้องม็อกเองนะครับเพราะว่าตัวน้องม็อกเนี่ย จะได้ Max Brave นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการที่น้องม็อก buff ตัวเองนะครับสูงสุดคือ ห้า ครั้งนะครับและอยู่ถาวรเลยนะครับ ส่วนอย่างที่สามก็จะเป็นน้องเซรานะครับซึ่งผมไม่มียัฟฟี่ผมก็เลยไม่ได้ใส่นะครับผมมีน้องเซราก็เลยใส่เซราแทน เพราะว่าได้ค่า Max Brave สิบเปอร์เซ็นต์ หก turn ต่อการแปะ debuff หนึ่งครั้งนะครับ สำหรับตัว sphere เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็คือเน้นค่า Max Brave เนี่ยเป็นอันดับแรกนะครับแล้วค่า Attack ก็เป็นอันดับที่สองนะครับประมาณนั้น ต่อมาเรามาดูกันที่ เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับเพราะว่าตัว Boost เนี่ยเราจะได้ค่า Max Brave และค่า Attack เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง อันนะครับถ้าเราใส่ สาม อันเราก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมา เอฟ อาร์ Level นะครับถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ เอฟ อาร์ แล้วนะครับแล้วก็ มีอาวุธ burst เขียวนะครับผมก็แนะนำให้อัพที่ Level สามสิบ เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครที่มีแค่อาวุธ เอฟ อาร์ อย่างเดียวแล้วก็ไม่มีอาวุธ burst เนี่ยผมก็ยังแนะนำให้อัพที่ Level สามสิบ นะครับเพราะว่าเวลาเราเอาน้องม็อกออกมากดสกิล เอฟ อาร์ ใน เอฟ อาร์ ของคนอื่นเนี่ย ค่า เอช พี Damage ที่น้องม็อกทำได้เนี่ยมันจะสูงกว่า เลเวล สิบ เลเวล ยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำเป็น เลเวล สามสิบ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีทั้งอาวุธ เอฟ อาร์ ไม่มีอาวุธ burst นะครับอาจจะไม่ต้องอัพหรือว่าอัพแค่เลเวล สิบ ก็เพียงพอแล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ที่แต้มอัพตัวละครของเพื่อนๆนะครับว่ามีเยอะหรือมีน้อยนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้งสิบตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดสกิลนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Special Buff กันก่อนนะครับสำหรับตัว Special Buff ของน้องม็อกนะครับมีความสามารถอยู่ สาม แบบนะครับอย่างแรกนะครับเป็นค่าความสามารถที่ให้กับตัวน้องม็อกเองนะครับแล้วก็อย่างที่สองเป็นค่าความสามารถที่ให้ทั้งปาร์ตี้ แล้วก็อย่างที่สามนะครับเป็นการโจมตีซ้ำนะครับเมื่อน้องม็อกจบ action ของตัวเองนะครับ ส่วนแรกนะครับค่าความสามารถที่น้องม็อกให้ตัวเองนะครับอันแรก buff ธาตุน้ำให้ตัวเองนะครับแล้วก็อย่างที่สองเพิ่มค่า Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามเพิ่มค่า Max Brave สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่เพิ่มค่า เอช พี Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่ห้านะครับเพิ่มค่า Overflow สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่ให้กับปาร์ตี้นะครับ ส่วนที่สอง อย่างแรกนะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave ของตัวละครตัวนั้นนะครับ อย่างที่สอง มีผลของ เอช พี Regen นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเลือดที่เด้งเนี่ยก็คิดจาก เอช พี ของตัวละครตัวนั้นนะครับ อย่างที่สาม เพิ่มค่า Max Brave ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่สี่ เพิ่มค่า Overflow อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการโจมตีซ้ำนะครับ สำหรับการโจมตีซ้ำเนี่ยมีสองรูปแบบนะครับ ก็คือ อ่า แบบแรกแบบที่ฝั่งเราเนี่ยไม่มี debuff นะครับ น้องม็อกก็จะทำการสุ่ม ไม่ใช่สุ่มนะฮะ มีโอกาสที่จะแปะ debuff ติดนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเป็นแบบ อ่า ฝั่งเรามี debuff นะครับ สองอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายในส่วนถัดไปนะครับ สำหรับการโจมตีของ อ่า การโจมตีซ้ำเนี่ย จะเป็นธาตุน้ำและธาตุสายฟ้านะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่ ห้า ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เป้าหมายหลักกับเป้าหมายข้างจะ ต้องบอกว่าเป้าหมายข้างจะโดน damage splash ข้างเนี่ยสองครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ โดยคิดจาก เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการโจมตีซ้ำนะครับ ทีนี้ในรูปแบบแรกนะครับ ก็คือ อ่า ถ้าเกิดฝั่งเราเนี่ยไม่มี debuff อยู่บนหัวเลยนะครับ การโจมตีซ้ำของน้องม็อกนะครับ จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะแปะ debuff มึนงงใส่ monster ที่น้องม็อกเลือกเป้าหมายไว้นะครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับ เป็นแบบที่ถ้าฝั่งเราไม่ว่าใครก็ตามนะครับ มี debuff อยู่บนหัวแม้จะหนึ่งช่องนะครับ ตัวน้องม็อกจะทำการโจมตีซ้ำในรูปแบบล้าง debuff ฝั่งเรานะครับ ซึ่ง debuff ที่ล้างเนี่ยจะล้าง debuff คนละสามช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Special Buff นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียด skill นะครับ ก็ skill หนึ่งนะครับจะพิเศษหน่อยนะครับ ก็จะมี เวอร์ชันปกตินะครับ ก็คือ S Jump นะครับ ถ้าเกิดเรากด skill หนึ่งไปหนึ่งครั้งนะครับ ตัว skill หนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นคำว่า Jump เฉยๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดพอเรากด skill ที่เป็นเวอร์ชัน Jump แล้วนะครับ มันก็จะสลับกลับมาเป็น S Jump แบบนี้นะครับ สำหรับความต่างเดี๋ยวไปดูในรายละเอียด skill กันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบธรรมดาก่อนนะฮะ นี่นะฮะการโจมตีซ้ำเมื่อจบ action นะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็น jump นะครับ สำหรับตัว skill หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน jump นะครับ จะพิเศษกว่าเวอร์ชันธรรมดาตรงที่ เราสามารถใช้ skill หนึ่งฟรีหนึ่งครั้งนะครับ พร้อมกับได้ turn ต่อเนื่องทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน S Jump เนี่ยจะไม่มีตรงนี้นะครับ ส่วนค่าต่างๆก็มีดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave ของตัวน้องม็อกนะครับ หลังจากนั้นจะทำการตีเลือดเป้าหมาย หนึ่ง ครั้ง แล้วก็อันดับต่อมานะครับจะทำการตี Brave หก hit นะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกอีก สาม ครั้งนะครับ รวมแล้วเป็นการตีเลือด สี่ ครั้ง สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะครับจะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุสายฟ้าและธาตุน้ำให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน สี่ turn นะครับ แล้วก็ตัวน้องม็อกเองจะได้รับ buff D นะครับจำนวน สิบสอง turn นะครับ สังเกตนะครับว่าตรงนี้ turn น้องม็อกมี สาม turn นะครับ เห็นไหมครับว่าพอผมกด skill หนึ่งเวอร์ชัน jump นะครับ น้องม็อกก็จะได้ turn ต่อเนื่องทันที และไม่เสีย action ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากดไปแล้วก็จะกลับมากลายเป็น S Jump เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือ skill หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff D กันก่อนนะครับสำหรับความสามารถของ buff D นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเพิ่มค่า Attack สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สอง เพิ่มค่า Max Brave สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่ สาม นะครับ ลดค่า speed monster ในสนามทั้งหมดนะครับจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ skill สอง จะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่ สี่ ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุสายฟ้าและธาตุน้ำให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน สี่ turn นะครับ ส่วนตัวน้องม็อกเองจะได้รับ Special Buff นะครับจำนวน แปด turn พร้อมกับถ้าเกิดตัว skill หนึ่งเนี่ยเป็นเวอร์ชัน jump นะครับ แล้วเรากด skill สอง จะทำให้ skill หนึ่งเนี่ยกลับกลายเป็นเวอร์ชัน S Jump ทันทีนะครับ นั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะกด skill สองนะครับ ให้เรากด skill หนึ่งที่เป็นเวอร์ชัน jump ไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ turn ฟรีนะครับ นี่นะฮะ debuff มึนงงที่มีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave อีกแล้วนะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่ ห้า ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ตัวน้องม็อกเองจะได้รับ buff W นะครับจำนวน หก turn นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู buff จากสกิล อี เอ็กซ์ กันก่อนนะครับ buff W อันนี้นะครับสำหรับ buff buff W ก็จะเหมือน buff D นะครับ ก็คือมีผลให้กับปาร์ตี้นะครับ ค่าแรกนะครับ เพิ่มค่า Overflow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าที่สองนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ Brave Damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ buff W นะครับ สำหรับสกิล หกสิบห้า นะครับ ก็มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนเหมือนกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Max Brave อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สอง เพิ่มค่า Overflow สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสกิล แอล ดี นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเติมเลือดฝั่งเรานะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มีความสามารถในการ เด้งเลือดฝั่งเราให้ทะลุหลอด Max เอช พี อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นจะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ โดยคิดจากค่า Max Brave เหมือนเดิมนะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่ สาม ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด ห้า ครั้ง สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการเด้ง Brave คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ หลังจากนั้นตัวน้องม็อกเองจะได้รับ Special Buff นะครับจำนวน สิบสอง turn แล้วก็ turn ต่อไปใช้สกิลฟรีนะครับ นี่นะครับ เลือดก็ทะลุหลอดขึ้นมาแล้วนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นสกิล เอฟ อาร์ นะครับสำหรับสกิล เอฟ อาร์ จะทำการตี Brave หมู่ หก ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff มึนงงให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน สอง turn นะครับ ซึ่ง debuff มึนงงเนี่ยก็เป็น debuff มึนงงแบบปกตินะครับ ไม่ใช่กรอบขาวนะครับ สามารถโดนดันทิ้งได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่แปะ debuff เยอะๆเนี่ยก็ต้องคำนวณเรื่อง debuff มึนงงดีๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสกับ เอฟ อาร์ Mode กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect กันก่อนนะครับสำหรับ เอฟ อาร์ Effect เนี่ยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ แต่ว่าได้ความสามารถ สอง อย่าง ความสามารถที่หนึ่งนะครับทำให้ตัวน้องม็อกนะครับแปะ debuff มึนงงใส่ monster ที่โจมตีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความสามารถที่สอง อันนี้จะเป็นฝั่งเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่ได้ turn ก่อนที่จะ จะเข้า turn ของตัวละครตัวนั้นนะครับ ตัวละครตัวนั้นจะทำการล้าง debuff ตัวเอง หนึ่ง ช่องนะครับ ก่อนที่จะเริ่ม turn นั่นเองนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับ ก็มีทั้งหมด สาม เงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เมื่อเราโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขที่สอง เมื่อตัวละครฝั่งเรานะครับ ไม่มี debuff บนหัวนะครับ แล้วจบ turn ก็จะได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเงื่อนไขที่สาม เมื่อเราโจมตี monster ที่มี debuff มึนงงอยู่บนหัวนะครับ จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ เอฟ อาร์ น้องม็อกนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ buff burst กันนะครับ สำหรับ buff burst นะครับ ก็มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ ค่าความสามารถเนี่ยมีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ จะทำการ buff ธาตุน้ำให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธ burst ธรรมดา และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธ burst ที่เจาะ สอง รูขึ้นไปนะครับ อย่างที่สาม เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธ burst ธรรมดา และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธ burst ที่เจาะ สอง รูขึ้นไป ความสามารถที่สี่นะครับ จะเพิ่มรอบการโจมตีซ้ำของน้องม็อกอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็คือไอตัว ความสามารถโจมตีซ้ำของ Special Buff นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ น้องม็อกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้เออไว้โจมตีให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นการโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเป็นกายภาพระยะไกลเนี่ยก็จะได้เต็มๆเลยครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff burst นะครับที่เพิ่มรอบการโจมตีซ้ำให้น้องม็อกกันนะครับ นี่นะครับรอบแรกนะครับรอบที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้รอบที่สองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดฝั่งเราเนี่ยมี debuff อยู่บนหัวนะครับตัวน้องม็อกจะทำการล้าง debuff ให้ฝั่งเราก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิด debuff หมดแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นการโจมตีแบบแปะ debuff นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ buff burst ในเรื่องการเพิ่มรอบโจมตีซ้ำนะครับ เย่ high five เราก็มาดูความสามารถของ Call Ability น้องม็อกกันนะครับสำหรับตัวคอเงินและคอทองของน้องน้องม็อกนะครับนอกจากออกมาโจมตีและให้ค่าต่างๆแล้วนะครับความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็จะเหมือนเจ้าตัวนะครับก็คือมีโอกาสในการแปะ debuff มึนงงใส่ monster ที่เราเลือกเป้าหมายโจมตีนะครับแต่ถ้าเกิดฝั่งเรามี debuff บนหัวนะครับก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีซ้ำเป็นล้าง debuff ให้ฝั่งเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอเงินกันก่อนเลยนะครับสำหรับคอเงินนะครับก็มี Special Effect ทั้งหมด หก turn นะครับแล้วก็ความสามารถเนี่ยให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับอย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Max Brave ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับลด speed monster ทั้งหมดจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคอทองไม่มี Special Effect นะครับ จะออกมาโจมตีนะครับ แล้วก็ ทำการ trigger เหมือนที่บอกนะครับ ส่วนอันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเติมเลือดให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันที่สอง ทำให้เลือดของฝั่งเรานะครับ ทะลุ Max เอช พี ไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ ก็เลือดเป็นหลอดหลอดสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของคอเงินและคอทองของน้องม็อกนั่นเองนะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นน้องม็อกเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นน้องม็อกเบื้องต้นนะครับ skill หนึ่งนะครับก็เอาไว้ต่อระยะเวลา buff D นะครับ อ่าใช่ฮะ buff D นะครับแล้วก็เอาไว้เล่นเกรด อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับถ้าเกิดตัว skill หนึ่งเนี่ยเป็นเวอร์ชัน jump นะครับ ก็แนะนำให้กด skill หนึ่งที่เป็นเวอร์ชัน jump ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะเอา turn ฟรีแล้วก็ได้ buff ฟรีได้ damage ฟรีนะครับ ส่วน skill สองนะครับก็เอาไว้ต่อระยะเวลาของ Special Buff นะครับแล้วก็ตัว Debuff ด้วยนะครับสำหรับ skill หนึ่งก็เช่นกันนะครับเมื่อกี้ผมลืมลืมพูดไปนะครับ แต่ว่าการใช้ skill สองเนี่ยเราต้องดู skill หนึ่งด้วยนะครับว่าเป็นเวอร์ชัน jump หรือว่า S Jump นะครับถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน jump ผมก็แนะนำให้กด skill หนึ่งเป็น ไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับจนมันกลับมาเป็นเวอร์ชัน S Jump แบบนี้นะครับแล้วค่อยกด skill สองนะครับไม่อย่างนั้นตัว skill skill สองเนี่ยจะทำให้เราเสียการกด skill ฟรีไปหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับส่วน skill อี เอ็กซ์ นะครับก็เอาไว้ต่อระยะเวลา buff ของ skill อี เอ็กซ์ นะครับซึ่งมันอยู่แค่หก turn นะครับ ส่วนตัว skill หกสิบห้านี้นะครับก็กดตอนที่เราจะ boost damage ให้ทีมนะครับ แล้วก็ตัว skill แอล ดี นะครับก็เอาไว้เติมเลือดให้ฝั่งเรานะครับแล้วก็ทำให้เลือดฝั่งเราเนี่ยทะลุหลอดอ่า Max เอช พี ไปนะครับแล้วก็มีทั้งการต่อระยะเวลา Special Buff อีก สิบสอง turn ด้วยนะครับแล้วก็มีอ่า skill อ่า skill ฟรีนะครับถ้าเรากดไปแล้วนะครับ สำหรับการเล่นเบื้องต้นก็มีสิ่งที่ต้องจำประมาณนี้นะครับ สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นส่วนที่เปิด เอฟ อาร์ ของน้องม็อกนะครับแล้วก็เปิด burst ใหญ่ของน้องม็อกนะครับ สำหรับคนที่เปิด เอฟ อาร์ กับเปิด burst ใหญ่น้องม็อกเนี่ย ในส่วนของสไตล์ของผมนะครับก็คือผมเนี่ยจะกด skill เอฟ อาร์ ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกด skill burst เล็กนะครับเนื่องจากว่าตัว burst เล็กเนี่ย buff burst มันมีระยะเวลาแค่แปด turn นะครับถ้าเกิดเรากด burst เล็กก่อนแล้วเรามากด เอฟ อาร์ เนี่ยมันจะทำให้ buff burst ตอนที่อยู่ใน burst ใหญ่เนี่ยมันไม่พอ turn สุดท้ายนะครับ ผมคิดว่า turn สุดท้ายเนี่ยควรจะมี buff burst เหลืออยู่หนึ่ง turn นะครับเพื่อที่จะเอา เอช พี Damage Limit ของ Finish Burst เนี่ยให้สูงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผมเนี่ยจะชอบกดแบบนี้ซะมากกว่านะครับ หลังจากที่ เราเนี่ยกด skill เอฟ อาร์ ไปแล้วนะครับแล้วก็กด burst เล็กไปแล้วนะครับทีนี้พอ turn มันวนกลับมาหาน้องม็อกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็กด skill เอฟ อาร์ ต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว buff burst เนี่ยจะเหลือเจ็ด turn พอดีให้เราเปิด burst ใหญ่ต่อไปนะครับ สำหรับตรงจุดนี้เนี่ยผมเอาลูน่ามาทำให้ turn ม็อกมันติดกันนะครับ แต่ว่าตอนหน้างานเล่นจริงเนี่ยเราไม่ได้ใช้ลูน่าอยู่แล้วนะครับ เราก็จะกดสกิล เอฟ อาร์ ของตัวอื่นเนี่ยเพื่อปั่นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปนะครับ กว่าเราจะเปิด burst ใหญ่ของน้องม็อกเนี่ยตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็เกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรา setting อะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Call Ability หรือว่าปั่นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิด burst ใหญ่ได้เลยนะครับ สำหรับตัว burst ใหญ่เนี่ยผมคิดคำนวณแล้วนะครับ บอสเนี่ยส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมา สอง ตัวขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกดสกิลผมจะเน้นไปที่บอสที่มากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ สำหรับ turn ที่หนึ่งของโหมด burst ใหญ่นะครับ ผมก็จะกดสกิลหนึ่งนะครับ ส่วน turn ที่สองนะครับ ผมก็จะกดสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ turn ที่สาม ผมก็จะกดสกิล แอล ดี นะครับ ส่วน turn ที่สี่ กับ turn ที่ห้าเนี่ยก็สกิลสอง สองครั้งเลยนะครับ เพราะว่าตัวสกิลสองเนี่ยมันเป็นการโจมตีแบบหมู่ ก็เลยคิดว่าถ้ามอนมันมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยควรจะเก็บสกิลสองเอาไว้ท้ายๆสองครั้งน่าจะ work กว่านะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะกดแบบอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ การกดสกิลใน burst ใหญ่เนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ แล้วเราก็ได้สกิลฟรีจากการกดสกิล แอล ดี หนึ่งครั้งนะครับ เท่ากับว่าเราจะเบิ้ลสกิลสองได้สองครั้งนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่า turn สุดท้ายใน burst ใหญ่ก็คือสกิล เอฟ อาร์ นั่นเองนะครับ Moonwalk นะครับ แล้วก็ High Five นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วที่ผมกด เอฟ อาร์ ของน้องม็อกเนี่ย ผมแค่ชอบท่า High Five กับน้องคุรุรุแค่นั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรแอบแฝงเพิ่มเติมเลยนะครับ ชอบความน่ารักของน้องนะฮะ และจับคู่แบบจับคู่ partner กันได้ดีมากด้วยนะฮะ <laughs> คู่กับน้องคุรุรุนะฮะ เย่ High Five นี่ฮะ ชอบมากท่านี้ สำหรับรายละเอียด skill ต่างๆของน้องม็อกเนี่ยก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวอาวุธ เอฟ อาร์ แล้วก็อาวุธ Burst ของน้องม็อกก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับคูโป คูโปโป